สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันค่ะ
ป๊อปปี้ค่ะ
จาก POS Display นะคะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะ อยากทำชั้นโชว์สินค้าสักหนึ่งตัว แต่ก็ติดกับปัญหาต่างๆ เหล่านี้ เช่น ชั้นโชว์สินค้าหนัก รองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเหมาะกับวัสดุแบบไหน มีพื้นที่จำกัด และก็เคลื่อนย้ายลำบาก แต่วันนี้ค่ะ เรามีชั้นโชว์สินค้ามาแนะนำปัญหาต่างๆ เหล่านี้จะหมดไป และแถมเพียงแค่1นาทีเท่านั้นค่ะ ก็สามารถประกอบชั้นโชว์เองได้ง่าย ๆ อีกด้วยค่ะ
ข้อดีก็คือพับเก็บได้ขนย้ายสะดวกและมีน้ำหนักเบาค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะทำมาจากเหล็กพ่นด้วยสีมาตรฐานอุตสาหกรรมทำให้อายุการใช้งานมากถึง 3-5 ปีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชั้นวางสินค้าที่เรามาแนะนำกันในวันนี้ หวังว่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะคะ กับที่ปัญหาที่คุณเจออยู่ค่ะ
แต่หลังจากวันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ชั้นโชว์สินค้า แต่ก็กลัวที่จะเจอกับปัญหาต่างๆ เหล่านั้นอยู่หมดกังวลไปได้เลยค่ะ เพราะเรายินดีให้คำปรึกษา และพร้อมออกแบบอุปกรณ์ส่งเสริมการขายทุกชนิดค่ะ
อย่าลืมนะคะ คิดถึง Display คิดถึง POS ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ก่อนจากกันลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ display อุปกรณ์ส่งเสริมการขาย ตัวช่วยในการเพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้าของคุณ ก็ทักหาเราได้เลยนะคะสำหรับคลิปต่อไป POS Display จะนำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ